สรุปกันยายนนี้ลงทะเบียนบัตรคนจนปี 68 ทันหรือไม่ คนมีบัตรเครดิตไม่ผ่านเช็คด่วนเติมเงินเข้าบัตร 100 คนละครึ่งรอบใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 20 กันยายน 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับข่าวดี โครงการคนละครึ่งรอบใหม่เตรียมโอนเงินเข้าบัตรให้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงใครที่สอบถามกันเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ ก็สำหรับใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หรือกลุ่มตกหล่นที่ก่อนหน้านี้ลงทะเบียนในรอบปี 2565 แล้วอาจจะไม่ได้ยืนยันตัวตนทำให้พลาดสิทธิกันไปนะคะก็จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะคะได้มีการประกาศให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะแต่ก็มีการแจ้งจากทางกระทรวงการคลังนะคะว่าเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะและหลังจากนั้นนะคะก็มีการแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะคะว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการจัดทำระบบนะคะซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนั่นเองซึ่งก็จะชัดเจนภายในเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะซึ่งณตอนนี้นะคะก็สอบถามกันเข้ามาว่าจะเสร็จทันหรือไม่และจะได้ลงทะเบียนกันเมื่อไหร่นะคะมาติดตามข่าวสารความคืบหน้าค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามาเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะทางกระทรวงการคลังนะคะได้กำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษา การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งสำหรับความคืบหน้าว่าจะทันในเดือนกันยายนนี้หรือไม่นะคะ ก็ต้องรอฟังจากทางรัฐบาลก่อนนะคะสำหรับกลุ่มเดิมที่เป็นผู้มีสิทธิในปัจจุบันนะคะ ผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่ที่ 13.5 ล้านคน ซึ่งคนกลุ่มเดิมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ จะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิอัตโนมัติแล้วทำการคัดกรองผู้ได้รับสิทธิตามเกณฑ์ใหม่ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนจนที่จนจริงๆ ส่วนกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อน โดยมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุ 18 ปี รวมถึงผู้ที่พลาดสิทธิในครั้งก่อนหน้า จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางรัฐนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อน และเข้าเกณฑ์คุณสมบัติรวมไปถึงกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนในปี 2565 แล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ สำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2568 ซึ่งอ้างอิงมาจากหลักเกณฑ์เงื่อนไขเดิมนะคะ ก็คือบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี สำหรับทรัพย์สินทางการเงินนะคะ ก็ได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน หรือในระดับครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังกำหนด และสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาว่ามีบัตรเครดิตจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ซึ่งในหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ผ่านมานะคะ ต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะ แสดงว่าคนที่มีบัตรเครดิตก็ไม่น่าจะผ่านนั่นเองค่ะ ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการเมือง รวมถึงสสและสวนะคะ กรณีไม่มีครอบครัว ห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันทั้งหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะก็คือเป็นข้อมูลจากการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ซึ่งครั้งก่อนนี้นะคะก็เปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะก็มีแนวโน้มที่คาดว่าอาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในปี 2568 ช่วงนี้นะคะก็ไม่น่าจะเกินเดือนตุลาแต่ถ้ายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะก็ต้องคอยติดตามข่าวสารกันนะคะว่าทางรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะกลุ่มนี้นะคะสำหรับข่าวดีในวันนี้นะคะคนละครึ่งปี 2568 ก็เตรียมที่จะแจกกันอีกแล้วนะคะและกลุ่มแรกที่มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินอีกแล้วนะคะก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะเป็นการเติมเงินเข้าบัตรเหมือนเดิมนะคะซึ่งทางรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็มีการแจ้งออกมาแล้วนะคะว่าคาดว่าจะเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและยกตัวอย่างว่าถ้าเติมให้700บาทนะคะรวมอีก300บาทที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ทุกเดือนก็จะรวมอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะคะซึ่งจะได้รับกี่เดือนนั้นนะคะก็ต้องรอความชัดเจนคาดว่าไม่2เดือนก็3เดือนนะคะซึ่งการแจกเงินคนละครึ่งครั้งก่อนๆนี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าบัตรเช่นเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลยคาดว่าน่าจะได้รับเป็นกลุ่มแรกนะคะแต่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนทั่วไปนะคะก็จะได้รับสิทธิเพิ่มเหมือนกันนะคะซึ่งมีการชงเพิ่มให้จากก่อนหน้านี้คนละครึ่งก่อนๆก็ใช้ไม่เกิน150บาทต่อวันณตอนนี้กำลังจะชงเพิ่มให้เป็น200บาทต่อวันสำหรับวงเงินที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนทั่วไปจะได้รับกันกี่บาทนั้นก็คอยติดตามเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแน่นอนทางช่องคอยติดตามข่าวสารความคืบหน้ามาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆวันลืมเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้มีใครรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่กันบ้างสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ก็อย่า